นุ่นวรนุชเผยเรื่องที่คุยกับแตงโมมันไม่ทันแล้ว จากกรณีที่นุ่นวรนุชขอสวมกอดเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโม พร้อมทั้งยังให้กำลังใจด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่น แต่ก็ทำเอาเจ้าตัวเกือบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว เมื่อได้พูดคุยกับเบิร์ดเพียงไม่กี่นาที แต่รับรู้ได้ถึงพลังแห่งความรักที่ฝ่ายชายมีให้กับแตงโม ทั้งยังเอ่ยปากขอบคุณเธอที่มาร่วมงานด้วยความรู้สึกจริงๆที่อยู่ภายในใจทั้งนี้นุ่นวรนุชยังได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยเผยถึงแตงโมไว้ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้โมจะอยู่ที่ไหน ก็อยากจะให้โมมีความสุขมีรอยยิ้ม และเขาจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป ล่าสุดนางเอกรุ่นพี่นุ่นวรนุชก็ได้เดินทางมาถึง และเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงแตงโมว่า วันแรกที่ทราบข่าวก็วูบ รู้สึกใจหาย ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นุ่นเชื่อว่าถ้าโมมองทุกๆคนก็จะรู้ว่ามีคนรักโมมากๆ และความทรงจำที่มีกับน้องโม ไม่ว่าจะทำงานด้วยกัน หรือได้เจอกันทุกๆครั้งก็จะอยู่ในความทรงจำของนุ่น ไม่ว่าตอนนี้โมจะอยู่ที่ไหน อยากให้มีความสุขมีรอยยิ้ม น้องจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราตลอดไป นุ่นยังบอกด้วยว่าครั้งล่าสุดที่เจอกับแตงโม ยังคุยกันว่าจะไปเล่นสเก็ตด้วยกัน แต่ตอนนี้คงไม่มีโอกาสนั้นแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ